เซียนพระขับเก๋งข้ามทางรถไฟถูกชนรถพังยับแต่รอดปาฏิหาริย์ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เกิดเหตุรถไฟชนรถเก๋งอีกแล้วนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรนะคะ ศูนย์วิทยุกู้ภัยสายชลชุมพรได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุรถไฟชนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลบริเวณจุดตัดข้ามทางรถไปบ้านหนองหมุกรอยต่อระหว่างหมู่ 6 และหมู่ 9 ตำบลตากแดด อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งราย ที่เกิดเหตุนะคะพบรถยนต์นั่งส่วนบุคคลยี่ห้อนิสสันนีโอนะคะ ถูกรถไฟขบวน 84 กรุงเทพตรังนะคะชนพังยับเสียหายเกือบทั้งคันเลยนะคะจอดนิ่งอยู่ริมทางรถไฟ ห่างจากถนนสายช่อง 9 วัดสุบรรณนิมิตรประมาณ 30 เมตรนะคะ ซึ่งเป็นจุดตัดข้ามทางนะคะ ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะคะทราบชื่อในเวลาต่อมาคือนายกมลศรีคงอายุ 36 ปีนะคะอยู่ที่บ้านเลขที่ 48/1 หมู่ 6 ตำบลทุ่งค่ายอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะคะเบื้องต้นพบว่าได้รับบาดเจ็บไหปลาร้าหัก หลังเกิดเหตุนะคะหน่วยกู้ชีพอบต.ทุ่งขาเล่ง เข้าให้การช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลชุมพรไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะจากการสอบถามเพื่อนคนเจ็บนะคะเล่าว่า ตัวเขาเองนะคะแล้วก็ผู้บาดเจ็บนะคะเป็นเซียนพระนะคะมีอาชีพปล่อยเช่าพระเครื่อง ก่อนเกิดเหตุนะคะได้ขับรถเก๋งไปส่งเพื่อนอีกคนที่เป็นตำรวจ ขากลับนะคะได้ขับข้ามทางรถไฟแล้วก็ทำให้ถูกชนดังกล่าวนะคะ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในระหว่างการสอบปากคำผู้ที่รับบาดเจ็บอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงนะคะแน่นอนนะคะ เหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะคะรถไฟชนรถนี่นะคะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะคะดังนั้นบรรดาคอหวย จึงส่องเลขทะเบียนรถทันทีนะคะเพราะว่าโดนรถไฟชนแต่ว่าคนขับรอดนะคะ นี่เลยนะคะทะเบียนนะคะรถยนต์ที่ถูกรถไฟชนในครั้งนี้นะคะ เป็นรถนิสสันนีโอนะคะ สีดำนะคะทะเบียนกไก่ทธง5925กระบี่นะคะ5925กระบี่นะคะ นี่เลยนะคะพังยับทั้งคันนะคะแต่ว่าคนขับ ได้รับบาดเจ็บนะคะ นี่เลยนะคะคนถามหาเลยนะคะยิ่งรู้ว่าเป็นเซียนพระนี่อยากรู้เลยนะคะว่า ห้อยพระอะไรนะคะถึงรอดมาได้นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็ โปรดระมัดระวังนะคะ ยิ่งกลางค่ำกลางคืนมองไม่เห็นทางนะคะ มองไม่เห็นไฟส่องสว่างเท่าที่ควรนะคะ ข้ามทางรถไฟหรือขับรถขับลาก็ต้องระวังนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ทะเบียนนะคะกไก่ทธง5925กระบี่นะคะ สวัสดีค่ะ